อะไรต่างเนี่ยเราแยกเป็นเหมือนสามชิ้นที่เราทำใช่ไหมลักษณะนี้เป็นถังขยะเป็นแล้วเราเก็บเลยครับถุงดำเราสามารถเก็บได้ง่ายนะครับตัวนี้เราเก็บได้ง่ายตัวนี้นะเห็นไหมลักษณะนี้อันนี้ผมก็อยากให้ท่านไปทำที่ center ของท่านให้ได้นะครับทำให้ได้นะตัวนี้แต่ตัวนี้เราก็ไม่ต้องทำแต่ตัวนี้เราไม่ต้องไปขุดมันหรอก center ครับเพราะว่าอาจจะขุดไปเจอแต่หิน อันนี้เขาเรียกว่าหลุมขยะหลุมเปียกหลุมแห้งหลุมเปียกหลุมแห้งคือลักษณะนี้ครับเนี่ยอันนี้ทำไมถึงมีสองชั้นเห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีอะไรครับ ไว้เวลาเทเศษอาหารลงไปครับน้ำลงไปใช่ไหมฮะมันมีเศษอาหารติดอยู่ ถ้าเราเปิดไปอย่างนี้วางอย่างนี้เราไม่มีอะไรปิด เราก็จะถักอะไรปิดไว้เพื่อป้องกันให้เศษมันอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วเป็นหลุมให้พอประมาณในกระบวนการเราเข้าค่ายนี้ได้กี่วันหรือว่าประมาณ7-8 วันแล้วก็ขุดหลุมพอประมาณแล้วเสร็จแล้ว เราไม่ต้องเอาหินไปไกลดินไปไกลกลบ เราจะมากลบนะฮะอันนี้ขยะเปียกอันนี้ขยะแห้ง สิ่งที่แห้งๆต่างๆนะครับ อันนี้ไปอันนี้ไม่ต้องอันนี้ก็ปิดเลยนะครับ ลักษณะนั้นนี่คือลักษณะที่เราจะต้อง อันนี้เราไปที่งานที่เราจะให้คืนหนึ่งเราตัวนี้ไม่ต้องไปทำเพราะที่นั่นมันอาจไปแต่ตัวนี้คุณต้องทำ